ของบ้างเห็นว่าไม่เราเนี่ยเองอะยังไม่นั่นเลยตัวเราเองอะจริงๆไปซื้อ3ตัวหลังนะตัวใหญ่
อ่า อ่า ออกสามตัวหน้า
ไปเสียกับตัวหลัง
เดี๋ยวจะมาไหว้เอาใบสีปากชามเย็บเองอะไรเองเนี่ยเย็บได้
ใช่
แม่ลาบเนื้อมีโชคมีลาบเด้อ
อืม
เอาส่วนไม่ได้มาลบหลู่อะไร
โชคใครโชคเขาไงนับลูกเอาหวัง
ได้ได้
ครับ
พี่เขาก็นับได้ 9 กับ
หน้า
อะไร
10เห็นไหม
หน้า9 กับ 10 แล้วก็หนึ่งแล้วก็มีเลขอีกมีตัวหนึ่งมี
ข้างหลังมีอันนึง
ป้าประวานนับได้อย่างนี้
อันเดียวอีก
เมื่อกี้พี่นับได้กี่ลูกพี่
ตั้ง
ฝั่งนี้หวีนี้ได้10หวีนี้ได้9 แล้วก็จะมีอีกหวีหนึ่งที่เป็น
9 ต่างหากข้างหลัง
ต่างหากอีกหนึ่ง
หนึ่งลูกเหรอ
หนึ่งใช่
ใช่มีหนึ่งลูก
มีหนึ่ง
ดูสิ
หนึ่ง
มีหนึ่ง
หนึ่งเก้า
ตัวละนับไม่เหมือน
ข้างหลัง
เห็นมา
กัน
ไม่เหมือนกัน
นับไม่เหมือนกันเมื่อวานชุดนั้น 4-5 คนน่ะเขาก็นับไม่เหมือนกันนะ
เอาไอ้ข้าง
เหรอ
เขาบอกพี่ไปดูหวีละ
หลังมันมีหวีหนึ่ง
อันนี้
10ละ10ก็บอก
10มี9แล้วก็เสียไปหนึ่งแล้วก็มีหนึ่งที่เป็นด้านหลัง
หน้ามาจะไป <laughs> ถูกปังๆเนอะมีแต่โชคแต่ลาภเดินมาที่
จี้
จ้านี่จ้าเร็ว
นี่จ้ะ เดี๋ยวจะเอาไปถึงปาก
มา
ถวายเดี๋ยวมาหา
ให้ปังปัง
อ่ะแม่เจอต้นกล้วยต้นนี้ได้ยังไงครับแม่
อ๋อพอดีลูกค้ามาทานข้าวที่ร้าน แล้วก็เดินไปดูสวน
ครับ
ค่ะแล้วเขาก็เดินมาบอกว่า ป้า มีปีกล้วยมันออกตอตายนะป้าก็เลยว่าเอ๊ะมันมีตรงไหนเหรอเขาก็เลยไปดูกันก็บอกอยู่ตรงนู้นตรงนู้นเราก็เดินตามไปดูแล้วป้าก็ตกใจว่าเอ๊ะมันแปลกนะป้าก็เดินทุกวันไม่เห็นเลย
อืม อืมแล้วปีกล้วยนี้มันตายได้ยังไงครับแม่ครับ
ช้างมากินเรื่องกอเนี่ยช้างมากินแล้วก็เราก็ตัดต้นกล้วยทิ้งใช่ไหมเหลือก็ตอเงี้ย
อ๋อ อืม
แล้วตอคือมันก็ตายแห้งเน่าไปเงี้ยแต่ต้นเนี้ยคือมันออกเนี่ย
ครับ
มันก็แปลกดีนะคือลูกค้าเขาไปเห็นเนี่ยแต่เราไม่เห็นเนี่ย
อ๋อ
แล้วก็ไปดูจริงๆมันออก
อ
ตอที่ตายืเน่าแล้วมันออกมาได้ยังไงเป็นปีกล้วยอ่ะ
ม ครับอืม
เราก็ว่าบ้านเราอาจจะดีนะเราก็คิดอย่างเงี้ยเราคิดแต่สิ่งที่ดีไว้ก่อน
อืม แล้วแม่เคยเจอกล้วยแบบนี้มาก่อนไหมครับแม่
ไม่เคยก็ตายกี่กอแล้วกินช้างกินกี่กอแล้วก็ไม่เคยเห็น
ไม่เคยเห็นนะครับ
23 ปีเนี่ยเพิ่งเห็นที่เนี่ยค่ะ
อ๋อ ผมเห็นแม่เอาหัวหมูไปไหว้ครับไม่รู้ว่าเขาให้โชคอะไรแม่หรือเปล่าครับที่ไปไหว้
อ๋อพอดี ลูกค้าที่เขาไปดูพาไปดูกันน่ะ เขาก็ถามว่า บ้านเลขที่ป้าเท่าไหร่
ครับ
เขาก็คงจะไปเสี่ยงโชคกันเนี้ยแต่ว่ามันออกลอตเตอรี่บ้านเลขที่จริงๆอ่ะข้างหน้า
อืม อ๋อ
159
สามตัวหน้า
3ตัวหน้าคราวนี้เขาก็เลยโทรมาแต่นี่เขาคงไม่มาหาเราอะไรหรอกแต่เราก็คิดว่าเขามีโชคกันนะเราก็อยากจะได้โชคบ้างเราก็เลยเอาหัวหมูแล้วก็เอาของมาไหว้รับในสิ่งที่ดีในบ้านเราเนาะ
อืมครับ
<chuckles>